เซเว่นปั๊มปตทตันหยงมัดสักนิดนะคะ หลังจากปิดฝนมา วุ่นวายนิดนึง แต่ก็ไม่วายเนาะเช็คอินที่ใหม่เขามากันหลายรอบแล้ว แต่เรามารอบแรกนะคะ โคตรตื่นเต้น อุ๊ย อะไรอ่ะ อะไรจ้ะเธอ แม่ มีเงินสดไหมหนึ่งพันอายา เป็นตู้ เอ ที เอ็ม เคลื่อนที่ไปเลยสิคะรอไร งานถนัดของพวกเราคืองานช้อปปิ้งเนาะ ดูจากตะกร้าแล้ว ช็อปไม่น้อยเลยทีเดียวเชียวทั้งสองชั้นเลยนะ แม่ยูย่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นใครเอ่ย เอ๊ะ นั่นหลังใครเอ่ย ผ้าคลุมดำชุดดำคือแม่ซูนะคะ เท้าซูของเรานี่เอง อันนั้นเจ้าสาวหรือเปล่าคะ แม่ซาเท้าซานะคะ ชุดสงามเชียว มองอะไรจ้าคนสวย ยิ้มแฉ่งเลยหันมาดูพูดอะไรคะ พูดอะไร อ่ะซื้อซื้อซื้อค่ะ ซื้อค่ะ เอาเอากระโปรงเป็นอะไรลาว กระโปรงเป็นอะไรคะ สาว เอาหลังจากเดินไปแล้วอาจเจอเจอเจอของถูกใจ เอ๊ะเอ๊ะนางเล่าเล่าเรื่อง เล่าเรื่องที่นางเคยเคยซื้อเคยกิน กินและตาค้างนางว่า คุยซะยาวนะคะ เล่าสรรพคุณนะคะ กินแล้วเป็นยังไงอะไรมั่งนะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรแค่อยากเล่าเท่านั้นเอง แม่ซูคนขี้เล่าคนถ่ายคลิปนะคะ เอ๊ะ นั่นหลังใครเอ่ย โอ้ยเดินแบบว่ากระโปรงอะเหมือนไม้กวาดกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ เอ๊ะ อันนี้ขนมของโปรดของลูกๆนะคะ เอ๊ะ จากการที่คิดไปคิดมาจะเอารสไหนดี เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะงงงงงงงอ่า แม่ซูแนะนำสีเหลืองก็ เออ สีเหลืองก็ได้วะ แต่ที่แน่ๆเราต้องดูฮาลาลก่อนนะคะ ฮาลาลต้องมีนะคะ สินค้าต้องมีฮาลาลนะคะ เอาแม่ย่าแม่ย่าจะเอาอะไร เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เช็คบิลนะคะ เช็คบิลจ่ายตังก่อนจะออกนะคะ คุยกันยาวนะคะ กับพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ ได้มาแล้วกลับบ้านได้นะคะ